ละครสั้นเรื่อง หนีแม่เที่ยว ไปรับชมกันเลยยูฮู พี่วันนี้หนูเบื่อมาก เบื่อแบบสุดเลยอะปิดเทอมแล้วด้วย เฮ้ย แม่ก็ไม่ออกพาออกไปเที่ยวมั่งอะ อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย เบื่อ ใช่สิ อยู่แต่บ้านนั่งดูทีวีดู iPad ดูแท็บเล็ต จนตาเป็น จนแบบสายตาสั้นแล้วเนี่ย นั่นสินะเฮ้ย ไปตลาดดีกว่า นี่เด็กๆ เดี๋ยว แม่ไปตลาดก่อนนะ ครับ เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะจ๊ะ โอ้ เฮ้ย ไปออกไปซื้ออะไรกินดีกว่า เริ่มปฏิบัติการเลยไหม เอาสิ ว่าแต่ เราจะ ชวนใครไปด้วยดีไหมอ่ะ ใช่ เราอยากชวนใครไปด้วยอ่ะ อ๋อ ชวนฟินเฟิร์นไหม เฟิร์นน่าจะไม่ว่าง ชวนฟินก็ได้ โอเค เดี๋ยวไปเอามอไซค์ก่อน เอ๊ะ มอไซค์ไปได้แค่2 คน ถ้างั้นไม่ต้องชวน ฟินไปหรอก เพราะว่าฉันจะขับมอไซค์ไปเที่ยวเอง ฮ่าฮ่าฮ่า แม่ไม่มีทางรู้แน่นอน เพราะว่าแม่ อาจจะเราไปบอกว่าเราไปเล่นได้ เธอขับดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่ซ้อนท้ายหนูนะ โอเค ไปกัน วู้ ว้า พี่มองอะไรอ่ะ พี่มองนกอยู่อ่ะ อ๋อเหรอ แหม เธอขับดีๆนะ อุ้ยอย่าผ่านป้อมตำรวจละกัน เดี๋ยวเขาบอกว่าเราไม่มีใบขับขี่ เฮ้ย จริงจริงๆฉันก็ขับไม่เป็นหรอกนะ แม่สอนนะเลยขับเป็นขับไม่ถึงด้วย เด็กขับมอเตอร์ไซค์อะนึกออกเปล่า ส่วนใหญ่ไม่รู้เขาตกรุ่นกันแล้วโอ้โห ใช่พี่ ไม่รู้นี่ถือว่าแบบ เกินอะ ใช่ ว่าแต่เราจะไปที่ไหนกันเนาะ หนูรู้ว่าจะไปที่ไหน ที่ไหน เดี๋ยวพี่ก็รู้นะ จะพาไปหลงปะเนี่ย ไม่หลอกไม่หลงหรอก เฮ้ยก็ได้ ฉันกลัวเหมือนกันนะเนี่ยเธอ พี่ไม่ต้องกลัว จะเข้าอุโมงค์เหรอ ใช่อะสิ มันมืดมากเลยนะ ใช่มันมืด แต่หนูก็ขับได้อยู่ เฮ้ย เป็นทางอะไรวะเนี่ย ไปไปเร็ว ไปโอ้ ฉันแอบกลัวเหมือนกันนะเนี่ย แหมพี่ก็กลัวไปทุกเรื่องเนาะ มันไม่น่ากลัวหรอก มันแค่มืดเฉยๆ นี่ ตอนนี้ข้ามมาอีกฟากแล้ว โหเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้ข้ามมาฝั่งนี้แล้ว ฝั่งบ้านเราด้วย เมื่อกี้เราจะไปทางนั้นทำเพื่ออะไร อุ้ยลองขึ้นไปทางนี้ดูไหม ไปดิ ยังไม่เคยมาที่นี่เลยนะ โอ้มีรถสวยๆเพียบอะ อยากได้อะ โอ้ดูสิ อยากได้รถจัง โอ้มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลยอะ โอ้ อยากได้สักคันจัง นั่นสิเนาะ แต่เราต้องเก็บตังค์นะเซ โดยเฉพาะแลมโบนี่ขับน่าจะขับสบายน่าดูอ่ะ เฮ้ย แลมโบกี่บาทเหรอครับ แลมโบเหรอครับ ตอนนี้แลมโบอยู่ตกราคาอยู่ที่ 29 ล้านบาทลดล้านหนึ่งครับ โอ้ my god แพงมากเลยครับ ไปแล้วกลับกันเถอะพี่ แพงมาก ใช่ มาขึ้นมาไม่งั้นหนูไม่ขับให้แล้วนะ ไปก่อนละ ไม่ขึ้นมา เอ้ย มา โอ้โห ไปไหนนั่นน่ะ เมื่อกี้ฉันไปดูแลมโบอ่ะ ดูดีมากเลยนะ จริงเหรอ ใช่ ไป ไปกันเถอะ เธอจะพาฉันไปไหนอีกเนี่ย หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าตัวหนูเองจะขับไปไหน แล้วแต่ทางที่หนูอยากจะไปอ่ะ เพราะว่าหนูอยากไปหลายทาง ทางนี้ก็น่า มีน้ำตกด้วยอ่ะ สวยชะมัดเลย ไปเร็วตอนนี้ ฉันมีแผนที่ เอ้ย ฉันมี GPS ต้องขับอีกนานอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย อยากไปซื้อเค้กไหมอะโมเดล เค้กร้านนั้นอะนะ ไม่อะไม่ชอบกินเค้ก ชอบกินแต่ขนมอะแต่ไม่ชอบกินขนมเค้ก มันเป็นแบบไม่อร่อยอะ แต่เค้กที่แบบมีน้ำตาลเยอะๆ ฉันชอบมากเลยแหละ เธอจะพาฉันไปไหนเนี่ย เอานะพี่เปิดใจ เปิดใจอะไรกันเล่า เฮ้ย ตอนเนี้ยแม่ไปตลาดกลับมาแล้วมั้ง เฮ้ย หนูก็กลัวนะเนี่ย น่าจะไปทางหุบเขาแล้วแหละ ไม่อยากไปอ่ะ เขาลือกันว่าตำนานอ่ะ มีผีด้วยนะ ผีแถวแถวอะไรอ่ะ แถวแถวภูเขาหรอ ฉันไม่เห็นรู้เลยอ่ะ พี่ไม่รู้ซะแล้วหรอ หนังสืออันนั้นไง หนังสือตำนานป่า โอ้ สนุกมากเลยอะพี่ ฝันเห็นเธอไปขับรถเล่น ฝันเห็นเธอเต้นน่ารักด้วย โอ้ยโดนแม่ด่าแน่ คือโห เกือบจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย ประมาณนี้ เฮ้ ไปยังไงล่ะทีเนี้ยโอ้ย พี่ขึ้นมา แล้วว่าเราต้องซื้อคันใหม่แล้วแหละ โอ้ย เดินแม่ด่าแน่อะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ Wawa ด้วยนะคะกับอินค่ะบ๊ายบายนะจุ๊บ ถ้าใครจะหนีเที่ยวนะคะ อาจจะเป็นเหมือนสองคนนี้ก็ได้นะ ต้องเดินกลับเองเลย